โอเคผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะครับ ก็รายการนี้ก็จะเป็นรายการต้มเนื้อเปื่อยนะ เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วอันนี้ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โหเปิดมาตอนแรกเหมือนจะได้จูกันเลยนะครับโอ้โหมาดิครับแจน จะมาหรือเปล่าอ๋อไม่มานะ เหมือนทางตัว hunter เนี่ยจะไปทางบ้านเล็กนะถือว่าโอเคเลย เพราะว่าตัวผมเนี่ยเป็นตัวคนขายของเล่นนะช่วงนี้คือผมเล่นตัวคนขายของเล่นเนี่ยบ่อยมากตั้งแต่ อ่าเปิดซีซั่นมาเนี่ยผมเล่นตัวแอนนี่เนี่ยหรือว่าคนขายของเล่นเนี่ยมาประมาณเกือบสี่สิบห้าสิบเกมได้แล้วนะคือแบบติดหนักมากแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ผมคิดว่า เฮ้ยใช่เลยอ่ะเออใช่เลยอ่ะคือสนุกนะเป็นตัวที่สนุกมากแล้วก็เล่นแบบน่าสนใจมีความน่าสนใจในตัวของมันเนาะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัวละครนี้มากๆเลยนะตัวแอนนี่เนี่ย เออเป็นตัวแบบว่าที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมฟื้นขึ้นมาจากการเล่นไอเดนได้เลยอะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมกดแต่กองหน้ากองหน้ากองหน้าอย่างเดียวเลย <laughs> คือกะไม่กดตัวอื่นเลย โอเคฮะเหมือนจะเป็นในส่วนของ hunter นะครับเกมนี้นะ โอ้โดนหนึ่งทีแล้วนะนักเต้นหญิง เดินมาด้านขวาตรงนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันหน่อยดีกว่านะเพื่อนๆ ตัวแอนนี่เนี่ย passive ของเขาในการทำให้เขาแบบว่าเป็นข้อดีของเขาเลยก็คือการเปิดกล่องไวขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะ นี่โอ้โหเปิดได้ให้เข็มกับเข็มว่ะนี่มันดีเกาใจเหลือเกินนะ เฮ้ยเอาว่ะ hunter จับนั่งตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยเก้าอี้ของตรงนี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ที่แบบว่าช่วยยากมากเลยนะช่วยยากไม่พอเป็นเก้าอี้ที่แบบว่าไกลจากแมสจูมากๆเลยนะผมก็เลยมาเซ็ตไม้ไปก่อน แต่เหมือน hunter จะจับไปนั่งตรงนั้นนะ อืม สงสัยเราต้องเล่นแบบว่าเล่นทีเผลอ <laughs> เอาดิเซ็ตไม้อย่างนี้เลยแล้วก็โดดไปช่วยนะครับ ฮัลโหล I believe I can fly I believe I touch the sky มาแล้วครับ อันนี้ไม่โดนนะ ไม่โดนโอ้โอ้โอ้ อันไหน เร็วนะเร็วนะเราอ่านมือเป็นนะอืมเอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหถึงกระจายบิงเลยเหรอนี่มันเกินไปหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ทีนี้ผมนะเดี๋ยวเราวิ่งฉีกออกมาหน่อยเนาะ จริงๆตัวแอนนี่เนี่ยหรือว่าคนขายของเล่นเนี่ยเอาจริงๆนะคือตัวนางเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งหมดสามแบบเลยนะผมคิดนะตัวส่วนตัวผมคิดว่ามันเล่นได้ทั้งสามแบบเลยคือหนึ่งเราจะเล่น Die Hard ก็ได้ครับผมสองเราจะเล่นสามเก้าก็ได้สามเราจะเล่นสามหกก็ได้มันมีลักษณะข้อดียังไงในส่วนของสามข้อนี้ผมก็จะพูดก่อนนะครับว่าเราจะเล่นสามหกก็ได้คือถามว่ามันมีลักษณะข้อดียังไงในส่วนของสามข้อนี้ผมก็จะพูดก่อนนะครับว่าตัวสามหกเนี่ยตัวแอนนี่เนี่ยเป็นตัวที่เข้าเก้าอี้ได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับต่อให้เราโดนโซนไกลนะ ทำไมถึงเข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะหรอเพราะว่าถ้าเราบินไปอ่ะ hunter ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว แต่เราก็ต้องมีรัศมีในการแบบว่าบินไปเนาะไม่ใช่แบบเราอยู่เรือแล้วก็บินข้ามไปนู่นยังไงมันก็ถึงไม่ถึงอยู่แล้วเนาะ <laughs> เราก็ต้องอ่านเกมกันนิดนึงเนาะ ต่อมาถึงจะช่วยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแบบว่าเข้าเก้าอี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ skill play หน้าเก้าอี้เนี่ยก็ต้องมีด้วยนะครับนะก็ต้องอ่านมือเขาให้ได้หลบหนวดให้เป็นหลบระเบิดให้เป็นตัวแอนนี่เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถช่วยได้ดีมากเลยนะครับต่อมาเล่นสามเก้า สามเก้า เนี่ยผมก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันอธิบายเลยใจเย็นๆสิ เอาวะ เอาวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดักหนวดเกินนะอุ้ยนั่นนี่ฉันตีไปแล้วโอ้ยเราถูกด้วย เอาว่ะเราเราจูได้นะแล้วน่าดักหน้าเอาอุ้ยไปดักทำไมเอางั้นนะ <laughs> เราอยากเข้าไปนะ นี่นี่โน่ตีทำไมอ่ะ เฮ้ยฮัทเทอร์ไหวปะเนี่ยไหวเปล่าเบเบ้ไหวเปล่าอู้วนหนวดวนหนวดวนหนวดเออต่อ <laughs> ที่วนทำไมเนี่ยอืมไม่โดนนะ ไม่โดนนะครับ อ่าวิ่งมาตรงนี้อันนี้ เราบีปินไม้เหรออืมกระโดดไปเลย ก็ปีนไม้ฉีกหนีกันมาตรงนี้ครับผมยังไงวางหนวดมาดิรออะไรอ่ะรออะไรไม่โดนนะ ไม่โดนนะเราต้องล้มกองเรือครับผมเพราะว่าเครื่องบนเรือจุดไปแล้วนะ ล้มได้เลยอืมเรียบร้อยจ้ะเอ้ยจุดเครื่องเลย เอาวะฮัตเทอร์คุง ฮัตเทอร์คุง เอาวันจะดักทางเหรอคุณคิดว่าคุณจะดักทางคนอย่างผมอ่ะวางไม้รอเลยมาดิ <laughs> ไปแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราฉีกลายไปตรงบ้านเล็กกันดีกว่านะ อ้าวว่ะฉันก็เจเล่พอดกันเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บไม้กระดกกันก่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะอธิบายกันต่อนะครับเมื่อกี้ว่าผมพูดถึงไหนแล้วนะพูดถึงกรณีเล่นสามเก้าเนี่ยก็สามเก้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง perk ที่ทำให้ตัวแอนนี่เนี่ยค่อนข้างอะไรนะฉีกระยะได้ดีมากๆเลยนะสำหรับผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะเป็นตัวฉีกระยะที่ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะเหมือน perk Die Hard เนี่ยถามว่าดีตรงไหนอ๋อก็คือบางจังหวะเนี่ยเราอยากจะกระโดดไม้กระดกใช่ไหมแต่เราโดน hunter ตามหลังอย่างเงี้ยเออเราก็หลบ Die Hard หลบมือไปครั้งหนึ่งแล้วเราก็กระโดด ทำให้ hunter เนี่ยถึงกับหัวไหม้ได้เลยนะเออ <laughs> เอ้ยหยิบของมาก่อนคือเรื่องของเรื่องคือเปิดเข็มได้เข็มอ่ะเออเปิดกล่องได้เข็มสามเข็มเลยโคตรเท่ เอาไปเลยเอาไปเลยครับผม ตอนนี้เพื่อนล้มกันละนีระนาดมากเลย <laughs> ยังไงล่ะครับเดี๋ยวแอนนี่แบกเองนะเดี๋ยวแอนนี่แบกเองนะมาเลยฮัทเทอร์ แล้วนี่เราก็อย่าไปเดินไปดีโอ้ย เอาว่าเก่งหนวดจากเกิน เห็นหนวดจากเกินอันได้ฮะหนึ่งทีนะไม่มีทางได้กินนะ นั่นแหละนั่นแหละวนหนวดวนหนวดวนหนวดนะครับมัน ไม่ทันจริงๆว่ะไอ้นักเต้นลุกขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกองกองเอาเพื่อนขึ้นมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมามาช่วยเราหน่อยแล้วอุ้ยสวยว่ะ เอาว่ะนักเต้นใจเขารักเพื่อนเกินไปหรือเปล่า <laughs> มาเดี๋ยวเราขึ้นไปบนเรือนะครับเดี๋ยววางแผนกันนิดหน่อยดีกว่าว่าจะทำยังไงกันต่อดี เรือตรงประตูเรือเนี่ยเปิดได้เยอะแล้วเหมือนฮัตเตอร์จะมาตามเราด้วยนะ ฮัตเตอร์คุงโอ้ยกลับไปเหรอ เฮ้ยมาช่วยเราหน่อยดิ มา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 ช่วยจุ๊กันเราหน่อยไหมเดี๋ยวเราดูดูฮัตเตอร์กันแน่ไฟแดงมาแล้วนี่เราเป็นไฟเขียวเองนะโอ้ไปแล้วครับ โอ้โหเคเลเลยเหรอเฮ้ยไม่ไม่นะเคเลทำไมอะ เกลียนอะดิ โอ้ยเรียบร้อยว่ะนักพยากรณ์เก็บไม้เท้ามาแล้วนะ เอาว่ะตัวเรามีประโยชน์มากเลยนะเอาจริงๆอะ โอ้โหเปิดเข็มได้เข็มเนี่ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวเราโยนเข็มให้เพื่อนก่อนนะอะน้อยโยนไปหนึ่งที ฮัตเทอร์คุง มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้วแต่แต่รอบนี้เรายังไม่ได้เซ็นไม้กระดกเลยนะ เฮ้ยใจเย็นๆดีอย่ากล่าวมาแบบนี้สิเรากลัวแล้วอุ้ยฮัตเทอร์อย่าเฮ้ยไม่หันนะอันนี้ นายมี teleport นะเราเรารู้นะ นายอย่ามาทำเป็นว่าจะหลอกปิ๊งกระโดดลงมานะเธอนายไม่ใช่ นายไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะ เอาว่ะฮัตเทอร์ไปไหนแล้วอะ ไม่ตามแล้วนะโอ้โหไปไล่คนอื่นแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไม้กระดูกไว้ก่อนดีกว่านะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ผมคิดว่านะตัว ฮัตเทอร์เนี่ยมี teleport แล้วนะครับ แล้วตัวนักเต้นเนี่ยเขาเต้นประตูกรงไร่ข้าวโพดด้วยนะนั่นแหละมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะไปแล้วครับกระโดดครับผมมโน สายการบินแอร์ไลน์เอเชีย มาแล้วครับผม landing ลงมาสวยๆตรงนี้ครับผมยังไงฮัตเทอร์ ฮัตเทอร์ อืม กระโดดไหมโอ้โห ผมว่าไม่รอดแน่เลย แต่เรามี Dead Hard หนึ่งทีนะ เรามี Dead Hard ทีเราต้องใช้แล้วอืมพุ่งไปข้างหน้าแบบความเร็วแข็งผมพูดไม่ถูกแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนนะไม่โดนนะ น้องหนวดนะโอ้ยเอาว่ะชีวิตที่ ชีวิตที่วิ่งวนชีวิตที่วิ่งวนอะไร ไม่โดนหรอกครับ นี่ก็วางเกินนะหนวดอ่ะนะ วางเกินแล้วโอ้โหโอ้โหยังก่อนยังก่อนยังก่อนนะยังไม่อยากพักผ่อนนะยังก่อนนะ นั่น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 เราว่าแต่ว่าอ่ะลองโดนนะ อันนี้โดนจริงเปล่าอืมเอาว่ะ เอาว่ะผมไม่อยากวิ่งไปอย่างนั้นเนี่ยกลัวโดนเสกหนวดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังอะทำไมวิ่งเร็วจังอะ โอเคผมนะก็มาแชร์เทคนิคกันเล็กๆน้อยๆนะใครชอบเล่นตัวขายคนขายของเล่นเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้ทำออกมาให้ดูบ่อยๆเลยถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะผมจะได้มาอัพคลิปบ่อยๆช่วงนี้คนไม่ค่อยมาดูช่องผมเลยไม่รู้หายกันไปไหนหมดนะโอเควันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Yeah, I'm surrendering. Hold tight.